แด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 ว้าว
Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะ Papapha จะมาสอนทำบล็อกซิลิโคนนะคะแก้วแชมเปญและคลิปนี้เป็นพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่า Papapha จะทำไปให้น้องขันติ น้องขันตินะอยากจะเอาไปหล่อน้ำตาลแบบกรอบๆแล้วก็กินแก้วอย่างนี้แกเพราะฉะนั้นใครดูคลิปของน้องขันติแล้วเข้ามาดูคลิป Papapha ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์ถ้าอยากรู้นะนะขั้นตอนจะเป็นยังไงวันนี้นะพิเศษตรงไหนรู้ไหมพิเศษตรงที่เราใช้ซิลิโคน food grade ค่ะนี่นะคะซิลิโคน food grade เป็นอย่างนี้เนาะและซิลิโคน food grade คืออะไรอะคะนั่นก็คือซิลิโคนที่เอาไว้ทำอาหารของกินอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างเช่นจะเอาไปทำวุ้นนะคะเอาไปหล่อแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย Papapha เคยสอนทำเมื่อสี่ปีที่แล้วนะ <laughs> จำได้นะนี่นะคะนี่ซิลิโคนนี่นะเราได้มาจากร้าน Super Silicone and Resin Art กันเลยนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าขั้นตอนการทำจะมีอะไรอย่างไรด้างบ้างนั้นนะคะก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วเราตามไปดูกันเลยนี่นะคะอันนี้เป็นซิลิโคน food grade อย่างดีนะคะสำหรับทำอาหารโดยตรงนะคะตามที่บอกไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผสมน้ำยากันเลยนะคะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะสำคัญมากพอๆกันกับการผสมน้ำยานั่นก็คือการเตรียมบล็อกนะคะอันนี้นะคะเป็นแผ่นพลาสติกใสเนาะ Papapha นะจะใส่กาวสองหน้าลงไปก่อนนะคะ เราเอาแบบนะคะที่เราต้องการหล่อเนาะเอามาเลยนะคะวางไว้แล้วเราก็จะใส่นะคะข้าวสารหรือว่าลูกปัดก็ได้ค่ะ ใส่ให้เขาหนักๆนะคะเหลือช่องว่างไว้นิดนึงเสร็จแล้วเราก็ใช้ดินน้ำมันนะคะมากดตรงนี้ค่ะมากดตรงแบบนะคะ นี่ค่ะพอเราทำเท่ากันเสร็จแล้วเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะโอเคนะคะเราก็จะใช้ตัวนี้คว่ำลงไปค่ะทุกคนตีเข้าไปแบบนี้เนาะเราจะใช้แผ่นใสค่ะใช้แผ่นพลาสติกใสนะคะซื้อที่ร้านเครื่องเขียนเนาะเอาด้านที่มันกว้างที่สุดนะคะเอามาแปะสกอตเทปค่ะ นี่เราจะได้ที่ครอบแล้วนะเราเอาตัวนี้มาแล้วก็เอาสกอตเทปใสอ่าแล้วก็เอาแผ่นใสนะคะครอบเขาให้กลางๆเลยค่ะเราต้องการให้เขาติดอยู่เนาะตรงนี้นะเราก็จะทำการยิงกาวร้อนลงไปอีกรอบนึงค่ะห้ามให้เขาหกออกมาเด็ดขาดเนาะยิงกาวร้อนติดออกไปให้แน่นๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยิงกาวร้อนนะคะทุกคนให้เราหมุนหมุนอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำอันเล็กๆเพราะว่าเราต้องการที่จะหมุนบล็อกเขาได้นะถ้าหมุนไม่ได้นี่โหเราจะไม่มองไม่ชัดเลยว่ามันแบบกาวร้อนมันแทรกซึมเข้าไปหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะตัวนี้นะคะมันไม่ติดเนาะเราวางไว้เฉยๆจะบอกก่อนว่าที่มันทำให้บล็อกไม่ลอยขึ้นมาเพราะความหนักของลูกปัดนะคะเราดึงออกมาเลยค่ะนี่ดึงออกมาแบบนี้แล้วเราก็ใช้นะคะวาสลีนนะทาทุกอย่างให้ทั่วแล้ววางลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างครบหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำยากันเลยค่ะป๋องนี่เราต้องใช้ป๋องใหม่ๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นของกินเนาะต้องระวังนิดนึงค่ะ Papapha จะใส่นะคะ A ห้าร้อยนะคะแล้วก็ B ห้าร้อยเป็นพันหนึ่งพอดีเนาะก็จริงๆแล้วบล็อกนี้จะใช้ประมาณพันสามร้อยเราทำสองรอบก็ได้เพื่อที่เวลาเราคนเนาะมันจะได้ละเอียดเนาะไม่แบบไม่เยอะมากจนเกินไป สี่ร้อยดีกว่า ใส่ B ลงไปอีกสี่ร้อยนะคะ เราก็ต้องใช้ไม้ติมยาวๆนะคะคนเขาให้เข้ากันค่ะคนแล้วก็ควักขึ้นมาคนแล้วก็ควักขึ้นมาแบบนี้เนาะ นี่ค่ะตอนนี้นะคะน้ำยาซิลิโคนของเราได้แล้วเวลาเราคนเขาแรงๆเนี่ยค่ะมันจะเกิดฟองนะคะฟองอากาศเวลาไปลงไปในบล็อกเนาะถ้ามันเกิดฟองอากาศที่ชิ้นงานเยอะๆมันจะทำให้ชิ้นงานออกมาไม่สวยนะคะวิธีแก้ก็คือตอนเราเทเราต้องเทให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะแล้วก็เทแบบใจเย็นๆเนาะเดี๋ยว Papapha เทให้ดู นี่นะคะทุกคนน้ำยาแปดร้อยมิลลิลิตรจะได้ประมาณเท่านี้เนาะเราก็ไปผสมอีกห้าร้อยนะคะนี่เมื่อกี้นะคะบล็อกมันเด้งขึ้นมาค่ะทุกคนแสดงว่า <laughs> เขาเรียกว่ามันยังหนักไม่พอเนาะถ้ามันเด้งขึ้นมาจริงๆ Papapha ต้องหาอะไรมาแปะทับบนนี้ไว้อีกทีหนึ่งนะคะมันเด้งขึ้นมาค่ะถ่ายไม่ทันนะรีบจัด นี่นะคะเราสามารถใช้ไดนะไล่ลมได้เอาแบบไดแบบเย็นนะไม่ไดร้อน นี่นะคะเราก็หาอะไรหนักๆนะมาวางทับไว้ค่ะจานกระเบื้องหนักๆเนาะเพื่อที่ไม่ให้บล็อกเขาขยับนะคะ มาค่ะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้วเนาะเราจะมาแกะออกจากบล็อกกันค่ะ วายนี่เราได้แล้วนะคะแบบสูตรพิเศษค่ะตอนที่เอาออกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่ต้องมีเทคนิคนิดนึงเนาะก่อนอื่นนะกรีดตัวนี้ออกไปก่อนค่ะตัวที่เป็นพลาสติกใสๆนะคะ ตอนที่เราจะกรีดนะคะเราต้องวัดนะแล้วก็จะต้องผ่าค่ะผ่าครึ่งนะคะ นี่นะเราก็จะไปกรีดทั้งสองฝั่งเนาะดูเวลาเราแกะออกจากบล็อกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนท่าดาเห็นเปล่าโอ้มันมีความหนึบๆตรงนี้นิดนึงค่ะอันนี้ต้องกรีดด้วยนะคะนี่ ออกมาแบบนี้เลยค่ะทุกคนเห็นเปล่าเราได้บล็อกออกมาแล้วเวลาเราหล่อนะเราจะหล่อจากด้านบนนะคะเราก็เอากรรไกรนะเล็มด้านบนเนี่ยค่ะให้หมดเลยให้มันเปิดวงกว้างออกมาค่ะนี่ค่ะเราก็จะได้บล็อกซิลิโคนมาแล้วเห็นไหมคะเราก็จะใช้ไปล้างน้ำสบู่อ่อนๆนะคะแล้วเราก็สามารถมาหล่อเป็นของกินได้เลยมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว Papapha จะให้ดูซิลิโคนอีกตัวหนึ่งเนาะหล่อเหมือนกันเลยนะคะเราจะใช้เป็นตัวที่ไม่ใช่สำหรับอาหารเนาะเอาไว้หล่อทำแก้วเนี่ยค่ะนี่นะคะก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยเห็นไหมคะแต่อันนี้นะจะเป็นซิลิโคนแปดสองห้านะคะเราใช้ซิลิโคนแปดสองห้า Papapha ไปลองหล่อมาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะส่งให้น้องขันติกันนะคะเพื่อจะให้น้องขันติไปทำคลิปให้ทุกคนดูกันอีกทีนึงเนาะส่วนวันนี้นะ Papapha จะมาหล่อใส่บล็อกนี้ให้ดูว่าเวลาเราทำแก้วเลยอะออกมาเป็นรูปทรงอะจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วตามไปดูกันเลยขั้นตอนแรกนะคะถ้าบล็อกมันแยกแบบนี้ค่ะให้เรานะปิดตัวบล็อกด้านนี้ก่อน Papapha กรีดตรงนี้ด้วยเห็นปะปิดตัวบล็อกด้านนี้ทำยังไงนะคะใช้สกอตเทปธรรมดาเลยค่ะแปะลงไปค่ะ พอเราแปะแบบนี้เสร็จนะคะเราก็จะใช้ยางนะคะรัดเอาไว้ค่ะ รัดบล็อกให้แน่นหนานะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่อีพ็อกซี่ลงไปให้ดูหนึ่งรอบแต่มันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันอีพ็อกซี่นะคะเราจะใช้น้ำยา A part A นะสองส่วนค่ะแล้วก็ part B หนึ่งส่วนเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาใส่ดูก่อนเราจะทำทั้งหมดสองครั้งนะคะก็คือเราทำก้านเขาก่อนค่ะเทด้านก้านตรงนี้ไปก่อนเนาะให้เขาแข็งก่อนแล้วเราค่อยมาทำด้านในเพราะอะไรเราต้องกลิ้งบล็อกนะคะตรงนี้ต้องแข็งไปก่อนสองชั่วโมงแล้วค่อยมาเทอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นเราจะผสมแต่น้อยเนาะไม่ต้องผสมเยอะค่ะ เราก็คนอีพ็อกซี่นะคะให้เขาเข้ากันคนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะหรือว่าจะฉีดซิลิโคนลงไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะ Papapha คิดว่ามันจะได้ร่อนออกง่ายๆค่ะนี่นะซิลิโคนสเปรย์นะฉีดเข้าไปเลย พอเราได้น้ำยาแล้วเราก็เทลงไปเลยนะ แล้วเราก็ทิ้งไว้สองชั่วโมงนะคะด้านในจะมีน้ำยาอยู่เห็นไหมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาหล่ออีกส่วนหนึ่งค่ะ นี่ค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะมันก็พอเซ็ตตัวแล้วด้านในเนาะมันก็ซึมออกด้วยค่ะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นต้องทำให้แน่นหนากว่านี้อีกนิดนึงเนาะเราก็ไปผสมอีพ็อกซี่นะคะทิ้งไว้รอไว้เนี่ยค่ะสามสิบนาทีแล้วอีพ็อกซี่จะเริ่มร้อนนะคะร้อนเหมือนแบบเอ่อเดือดเดือดเลยนะคะเราก็เทลงไปในบล็อกเพื่อให้อีพ็อกซี่อ่ะเขาหนืดหน่อยเห็นไหมคะเขาจะหนืดหนืดแบบนี้ เทลงไปในบล็อกแล้วรออีกประมาณสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามากลิ้งบล็อกกันค่ะเทลงไปก่อนนะ เทคนิคการทำนะคะเราจะกลิ้งบล็อกไปมาค่ะเห็นไหมคะเขาจะหนืดหนืดแบบนี้กลิ้งมาให้สุดแบบนี้แล้วก็กลิ้งไปด้านซ้ายด้านขวาให้ทั่วบล็อกค่ะเวลาเราใช้หล่อน้ำตาลก็จะทำแบบนี้เหมือนกันเนาะกลิ้งให้ทั่วบล็อกไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะเรารออีกสิบนาทีแล้วเราก็กลิ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะกลิ้งแบบนี้สักสองสามรอบเนาะมันก็จะทำให้ อีพ็อกซี่ติดด้านในดีนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากบล็อกกันเลยนะคะจะบอกว่าทิ้งไว้นานมากอะมันก็จะแข็งคาบล็อกอันนี้สามสิบนาทีพอดีแบบไม่ถึงสามสิบดีนะประมาณยี่สิบแปดอะไรเงี้ยค่ะมันแข็งแล้วเนี่ยมันแข็งใส่ใส่ถ้วยเลยเนาะทางที่ดีเราเทเข้าไปในนี้แล้วก็ค่อยๆกิ้งดีกว่านะพอประมาณสักสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมา Papapha ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงตื่นเต้นมากเลยอะจะทำสำเร็จหรือเปล่าคือทำไปสามรอบนะไม่สำเร็จเนาะเพราะมันค่อนข้างที่จะทำยากตรงไหนตรงที่ต้องรอเขาอะค่ะต้องกิ้งบล็อกอะนะและตรงนี้ก็รั่วอีกไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะสำเร็จหรือเปล่า แกะออกก่อนนะคะกลัวมันหักมากเลยค่ะนี่ค่ะทุกคนลุ้นมากค่ะ ออกมาแล้วอ้อออกมาแล้วดูแทแดแทแดแดแทแดแดว้าว ได้มาแล้วค่ะหูเหมือนมากอ่ะ โอ้เหมือนเหมือน นี่ เราต้องเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะมันจะมีตรงเนี้ยที่มันเหมือนแบบหักอ่ะหักได้อ่ะเราต้องค่อยๆนะอ้าบล็อกให้ชัวร์ๆก่อนค่ะแล้ว แล้วก็ค่อยแบบดึงโอ้เสียวหักไหมอ่ะ อ๋อได้แล้วนี่โอ้ นี่นะคะมันจะมีความไม่เรียบร้อยแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้กระดาษทรายนะคะหรือว่าที่ตะไบเล็บอะค่ะมาค่อยๆตะไบแล้วเราก็ทาอีพ็อกซี่อีกทีนึงนะเหมือนมันเป็นเหมือนให้เขาเงาอะค่ะทาให้เขาเงาอีกที นี่นะคะทุกคนเวลาอีเป็นอีพ็อกซี่นะเขาจะไม่ใสเหมือนเรซินค่ะแต่เราก็มีวิธีแก้ทางเขาอยู่เหมือนกันเนาะเราจะมาทำให้ดูในคลิปนี้เลยนะคะนั่นก็คือเราไปผสมอีพ็อกซี่มาอีกนะคะแล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาทาค่ะแต่ว่าถ้าใช้พู่กันแล้วก็เสียไปเลยนะคะต้องทิ้งพู่กันนี้ไปเลยเนาะเพราะมันจะแข็งค่ะ ทาด้าตอนนี้นะคะ แก้วแชมเปญของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ตัวนี้นะคะเป็นอีพ็อกซี่ค่ะ สวยไหมคะ เหมือนของจริงไหมคะ ดูสิคะ เหมือนมากๆเลยนะคะ <laughs> ก็มันเป็นแบบอะเนาะหล่อออกมาค่ะ นี่ถ้าใครสนใจน้ำยาซิลิโคนแบบนี้นะคะ สามารถซื้อได้ที่ Super Silicone and Resin Art ได้เลยนะคะ ฟังรายละเอียดไม่ทันนะ เดี๋ยวดูใต้ล่างคลิปนี้ได้ค่ะ มีซิลิโคนหลากหลายรูปแบบให้เลือกเนาะ ก็อีกอันนึงนะคะ ส่งไปให้น้องขันติแล้วหล่อของที่กินได้นะคะ ก็ฝากติดตามช่องน้องขันติแล้วก็ Papapha เยอะๆเนาะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Sorry ass D J.